ตรป่ะ10,000เมตร จากแมปรถไฟผมเคยเล่นมา มันคือ1 กิโล แสดงว่า เราก็เติมแบบเราก็เดิน800 เมตรนั่นแหละ800 เมตรหรืออะไรสักอย่าง ผมลงไปเก่งฟิสิกส์ว่ะ
คุณไม้มันเยอะมาก
ฟิสิกส์ผมทิ้งกันไปแล้ว
คุณไม้เยอะมาก
หืม เพราะว่าเราจะหนีจากหมาป่าก่อนนะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะ วุ่นวายเลยแหละ อู้จะมาปลา ฉันรู้นะ อย่าให้ฉันทำอย่างนั้น
คุณดูไม้สิเป็นร้อยเลยแหละ เดี๋ยวผมน่าจะเก็บไม่ไหวอะเดี๋ยว คุณต้องมาช่วย
ผมต้องรอมันไปก่อนอ่ะ นี่ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะใช้ปืนดีกว่าดีไหมระหว่างปืนกับไอ้ไหนจะดีกว่าฮะ หมาป่าน่าจะโดนปืนไม่กี่นัดน่าจะ ตายแล้วแหละ กระสุนก็เยอะอยู่
ทีนี้ก็ มาเหลือแย่
ผมว่ากระสุนน่าจะพออยู่แหละ ไม่เป็นไรกินอิ่มกันทุกคน แต่กระตกผมจะแตกตะกัว แบบ
จึ๊บ
ให้บุฟเฟ่เลยเนาะ
แล้วก็อันนี้
ตะกัวนี่ผมนี่ดูแลมาอย่างดี
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
แน่นอนว่าขัดลูกกระสุนมาอย่างแวววับ
จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็
ผมจะให้อย่าง มี
จึ๊บ
ความมันน้ำใจเลยนะ
จึ๊บ
เอาไป ฉันให้นะทุกตัว
จึ๊บ ไปเก็บ
ฉันได้หนึ่งตัวไม่ใช่
อะไร
มาเก็บเนื้อด้วยเดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้ เอ๊ะ กูจะสีฟ้าโอเคได้ละ ก็นึกว่าไม่ได้อู้ กลับบ้านแป๊บไม่ใช่ไร เพราะว่าตอนคืนนี่ผมขอบอกเลยว่าผมเล็กมากๆแล้วผมก็คงว่าจะไม่รอดถ้าผมไปช่วยเด็กตอนนี้ แน่นอนว่าผมตาย ผมก็ตาย
ผมก็ต้องมานั่งจัดงานศพที่ไหน
มันว่า ผมจะเป็นภาระต่อผู้ช่วยนะเอ้ยภาระต่อผู้ช่วยลิ้นพันนิดหน่อย มันว่าผมจะกลับบ้านไปก่อนเพื่อความสะดวกของผม เอาผู้ช่วยผมมาช่วยคนเก็บไม้แหละ บอกว่ากี้ต้องการไม้ใช่ไหมล่ะ
ผมบอกว่าให้คุณมาช่วยผมเก็บไม้
เอาละ เมื่อกี้ผมใช้คำศัพท์ผิดนิดหน่อย กลุ่มลึกลับกำลังเข้ามาและมันไม่ใช่ใคร
การบุก
มันคือคนนั่นเอง
เหรอ
ผมหิว
ผมหิวเหมือนกัน กุ้ยกวางฟัก ผมไม่ได้พูดอะไร
โอ้โอ้ย เจ้านี่
ไม่ได้
โอ้ เปิดมาทิ้งของต่อหน้ามัน <laughs> คิดยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเปิดมาผมทิ้งของแต่มันเลยมันคงงงอ่ะ เอ็งทำอะไรเองวะ
ผมเนี่ย
มานี่ ไอ้พวกนูบไม่เก่งเท่าคอลิตันหรอก
อุ้ยฟักอยู่
มันเก่งวะมันกากมากเลยฮะเรายิ่งวิ่งวน
มาไม่น่ามาการเก็บ
นี่ skeleton ยังยิงเก่งกว่าเองไงขนาดผมวิ่งวนเนี่ยมันยังตีผมได้อะ
ของนะ
skeleton อะ เล่นโปรเลยวะ
ปักนี่ มันแจ๋งเลย เดี๋ยวมันเจ๋งแจ๋งเลย
ไอ้นี่มัน newbie พวกกากเอ้ย
เอาคุณอาหารคุณ
อ้ายมันกากแต่มันหมาหมู มันหมาหมูมันไม่ได้กากแต่มันหมาหมูเกิน
คนละชิ้นนิดๆหน่อยๆวันละนิดวันละหน่อย
คุณช่วยตีมันหน่อย
ต่อยไหมต่อยไหมไอ้เก๋
มันเยอะ มันมีประมาณ2ตัว เยอะมากๆผมหิวข้าว
สามตัว วงนอกตัวนะ
โอ้ไม่เป็นไรเราลุมทึงกันไม่ได้ไอ้สองตัวนี้
อาหารนี่คุณไหนๆผมกำลังล่อมันอยู่ อย่าทำอะไรมัน
โอ้โห
ต่อยเร็วลุมกันต่อยลุมกัน
โอ้โห โอ้โหลูกเลือดผมก่อนหรือกี่ขีด
ดูดิ
แค่ผมโดนดีผมก็ตายแล้วอะ
มันโดนผม ตอกนัวอาหารกระเด็นไปนอกโลก
เฮ้ยผมว่าผมต้องค้าไม่รู้แหละเครื่องทำอาหารนั่นแหละ
เนี่ยนะ
เฮ้ยเครื่องทำนี่
ผมอยากไปช้อปปิ้งแต่ มันหนาว
เอาไม่ว่าเราต้องทำเครื่องนี้แหละเครื่องปั๊มอาหารนั่นแหละ ไม่ดี คุณผมขอใช้ไม้สักนิดหน่อยนะ
โอเค
เพราะไม้ถ้าเราไม่มี
ผมให้คุณมาแค่หนึ่ง
เรื่องจากว่าคืนที่22 อ่ะ
เก็บให้หมดเลยผมให้คุณมาแค่หนึ่ง
มันมีหิมะใช่ไหม แล้วถ้าเรายิ่งปล่อยละเลยมันยิ่งกว่านี้
คุณหิวไหมอ่ะ คุณหิวเปล่า
ไฟมันดับได้นะคุณนะ
คุณหิวเปล่า
ผมหิว แล้วผมจะไปเก็บอาหารอยู่
อาหาร ในนี่เอาไปกินสักอันก่อนนะ
เสียงคุณค่อนข้างจะเบา
จังเ
คุณพูดภาษามอดเหรอผมไม่ได้ยินเลย
หิวหิวหิวแต่ผมกินเบอร์รี่ได้
พูดอะไรวะไม่ได้ยินด้วยซ้ำ
บอกผมกินเบอร์รี่ได้